กลับมาที่ ยิมเนเซียม วีสมหมายนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล ไทยแลนด์ลีกครับประจำปีพุทธศักราช 2556 กันต่อนะครับประเภททีมหญิงครับศรีสะเกษ VC กับไซโจเดนกินครนนทบุรีครับก็เซตแรกนะครับทางไซโจเดนกินครนนทบุรีครับขึ้นนำก่อนนะครับ 1-0
ครับ ก็เป็นการออกตัวที่ดีของทีมเยือนนะครับขณะที่ทีมเจ้าบ้านศรีสะเกษก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก่อนที่จะลงสนามนะครับ โดยให้หมายเลข 16 ครับทิพย์บลภูคงน้ำนะครับมาเป็นมือเซต แทนกมลพรสุขมากครับมือเซตตัวจริงที่วันนี้เป็นผู้เล่นสำรองครับ ดูจะยังมีปัญหาในเรื่องการ ทำเกมรุกอยู่พอสมควรครับสำหรับศรีสะเกษ ดีที่ว่ามีนี่นะครับ มือเก๋าอย่างปิยมาศค่อยจะโป๊ะนะครับ หรือทาง ด้านขวัญจิรายุทธไกรนะครับที่ช่วยทีม
ครับเซตนี้ต้องชนะอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะไล่ขึ้นมาครับเป็น1เซตเท่ากัน
ครับ
แต่ว่าจังหวะที่ขึ้น ตีของทางปิยมาศค่อยจะโป๊ะนะครับลูกนี้แต่ว่าตีไปเข้าบล็อกพอดีเลยนะครับบล็อกก่อนดีมาก ขึ้นนำก่อนนะครับในตอนนี้ ไซโจเดนกิครับ 1-0 ขึ้นมาบล็อกดีครับยังร้องได้ทันเซตขึ้นมาครับตอนนี้ขึ้นมาตีแล้วติดบล็อกครับ1คะแนนเท่ากันครับ ขวัญจิรายุทธไกร
ยังต้องให้ทำเกมแล้วตอนนี้กมลพรสุขมากครับได้ลงสนามมาเป็นมือเซตนะครับในเซตที่2นี่ต้องให้กลับมาลงสนามอีกครั้งครับสำหรับมือเซตตัวจริงคนนี้ครับ
ประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับกมลพรสุขมากครับจะเซตช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนเลยตีขึ้นมาสวยมากครับโอ้โห ธัญรัตน์ครับพยายามจะพุ่งไปรับนะครับแต่ว่าลูกนี้ จังหวะที่ขึ้นตีของปิยมาศครับตีแรงจริง
ครับ ขึ้นนำครับทีมเจ้าถิ่น19 2-1ครับ
ครับ เซตมาลูกนี้ตีแล้วก็บล็อกกันล้นครับตอนนี้บล็อกล้นออกข้าง เป็นคะแนนครับของทางไซโจเดนกินครนนท์ครับ2คะแนนเท่ากัน
กติกาแก้วพินครับเยาวชนทีมชาติครับลงไปเสิร์ฟ
กติกาเสิร์ฟมาอลิสาโอ้โหต้องพุ่งไปรับเลยครับ ไปมาต้องฟรีบอลครับแล้วก็จะเร็วหรือเปล่าลูกนิด ตีมาครับชสุดี อีกครั้งหนึ่งมือซ้ายนี่มีคนเดียวครับในทีม
ครับ ครับชนะทีมครับ <coughs> ธนาพรทีสุกะครับหมายเลข 11 เสียงยืดซ้ายของทางไซโจเดนกินครนนทบุรี 3-2 ครับ
เสิร์ฟมาอลิสายังรับได้เยี่ยมนะครับทีนี้ขึ้นมาเคาะเบาๆธัญลักษณ์ไม่ทันครับ ตำแหน่งได้ดีมากครับเคาะออกมาเนี่ย ถ้าถอยไปรับก็ลำบากครับจะพุ่งเข้าไปรับก็ยากนะครับตรงนี้
ครับ 3-3 ครับ ขวัญจิราศรีสะเกษเสิร์ฟครับ
ธัญรักษ์รับบอลแรกได้ขึ้นมาให้สุรสุดีครับตีมาแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับตรงนี้อ้าวแล้วโดนเลยครับสู้ความสูงไม่ไหวครับตรงนี้ เพราะว่าผู้เล่นที่ยืนอยู่หน้าเน็ตเนี่ยมาสูงทั้งนั้นเลยครับศรีสะเกษ
ตรงนี้ทำได้สวยครับ กระโดดขึ้นเซตมีบอลสูงนะครับแต่ก็เซตสั้นๆครับแล้วก็เคาะบอลเบาๆให้ศรีสะเกษกลับมานำ4-3 ครับ
เสิร์ฟแรงครับธัญญรายุทธไกรอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ
ทางด้านไซโจเดกินครนนทบุรีก็ยังใช้มือเซตมือ2อยู่นะครับคุณภาเปี่ยมวงศาล ว่าพรพันธ์เกิดปราดยังบาดเจ็บอยู่ครับยังไม่สมบูรณ์ดีครับมือเซตตัวจริง
นาเคาเซอร์เสิร์ฟจี้เข้าหาทางเปียมาศนี่แหละครับ ครับหัวเสาเปียมาศตีมาแต่ว่ายังมีตัวบล็อกครับที่เข้ามาช่วย ครับสุรสดีตีเอาทัสครับ ตรงนี้ ทำได้เยี่ยมครับ โอ้โหนี่เหนื่อยมากครับ สุรสดี คือตัวที่ตีหัวเสาต้องออกแรงมากเป็นพิเศษ
ครับ
ครับ ยิ่งตีจะติดต่อกันสัก 2-3 ครั้งแล้วบางทีเนี่ยหอบเลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้องปอดใหญ่ครับ ครับบอลล้นมาแล้วนี้แต่ว่าปิยมาศครับยังเข้ามาช่วยอ้าวแม่ สุนิสาศรีนวล น่าจะไปฟาวเน็ตนะครับสุนิสาเนี่ย
เป็นคะแนนของทาง ไซโจเดกินครนนทบุรีครับ หนีไป2คะแนนครับน้ำอยู่6-4ครับได้เสิร์ฟต่อครับ
เคาเซอร์นะครับคุณหน้าเคาเซอร์เสิร์ฟ ตัวนี้ล้นครับแล้วโอ้ยโดนเลยครับแต่ว่าอลิสายังเยี่ยมมากอีกครั้งหนึ่งตีใส่บล็อกครับโอ้โห ต้องยกให้สูงเอาไว้ครับลูกนี้ตีบอลโค้งมาไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่อ้าวโอ้โห พยายามจะตามไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันครับสุนิสาศรีนวล
ครับบอลมันใกล้เน็ตบอลลอยโด่งแต่มันใกล้เน็ตเกินนะครับรู้มาไม่ได้เป็นคะแนนที่3ติดต่อกันของไซโจนครนนท์ครับ
โอ้โห
7-4 คาริน่าเคาเซอร์จะได้เสิร์ฟต่อครับ
นี่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ครับ
จากการเล่นบอลเสียของทางศรีสะเกษเล่นเสียหมดเลย
ครับ
ก็ต้องฟรีบอลมาอย่างนี้เอาครับคราวนี้จะทำได้หรือเปล่าครับทางไซโจเดนกิขึ้นมาตีแต่ว่ายังติดบล็อกครับโซซูดีจาก3 เมตรต้องฟรีบอลคืนมานะครับอลิสารับได้เล่นบอลเร็วลูกนี้แต่ว่ายังมีบล็อกครับของทางไซโจเดนกิครับที่เข้ามาบล็อกตีเลยครับลูกนี้แต่ว่ายังไม่ตายครับปิยมาศอีกครั้งหนึ่งสวนมาลูกนี้โอ้โหสวนมานี่เด็ดขาดมากธนพรทีสุกะ
อืม นี่ครับดูอีกครั้งครับให้บอลไหลหลังไปครับ
ติวกันตัวต่อตัวเลยนะครับคุณสถาพรเดชสิริ นะครับมาชมกันต่อครับ คาริน่าเคาเซอร์นะครับจะเสิร์ฟให้ไซโจเดนกินครนนท์นะครับ หลังจากที่ ได้พักนะครับในช่วง Technical Timeout ในเซตที่2นะครับคะแนนนั้นนำอยู่8-4ธนาพรตีมือซ้ายครับตรงนี้แต่ว่าตีไม่แรงไหลหลังมาลูกนี้ตีใส่บล็อกเลยครับ คะแนนขยับแล้วครับศรีสะเกษครับเป็น5-8ครับ
ครับก็ดูสูสีกันขึ้นมาบ้างนะครับในคู่นี้ นะครับ สุรัตน์สวัสดีครับก็เป็นหมายเลข14ครับ
บอลแรกนี่ถือว่าวันนี้ใช้ได้เลยครับทางไซโจเดนกินครนนทบุรี ครับขึ้นมาโอ้โหแต่ว่า ลูกนี้ <laughs> นฤมลขานอันนะครับตีเสียไปเอง ธนาพรทิสุกะนะครับเสิร์ฟให้ไซโจเดนกินครนนทบุรี ธนาพรเสิร์ฟแล้วบอลมา ลุกเร็วเล่นบอลเร็วนะครับแต่ว่าลูกนี้มาบล็อกยังอยู่ครับจาก3 เมตรโอ้โห ตีแรงมาก แรกเหมือนกันครับลูกนี้ทำได้สวยมากครับต้องชมเลยครับทำได้สวยมากมาเลยครับจากลูกนี้สารนอก นานๆจะ มีโอกาสได้ตีอย่างนี้สักเต็มไม้เต็มมือสักครั้งหนึ่ง
ครับดูเป็นจังหวะที่ เน้นๆเลยครับ ดีครับลูกนี้บอลครับให้บอลหัวเสาไปสุรัตน์สวัสดีตีไปยังรับได้ครับเป็นหัวเสาของทางศรีสะเกษบ้างลูกนี้แม่ทำได้ดีครับ
จารุณีแล้วครับ2คะแนนติดต่อกันเลยครับโอ้วันนี้ คือวันนี้เนี่ย ลงเล่นไม่ว่าทีมไหน จะชนะหรือแพ้เนี่ยวันนี้ ผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยสนุกครับ
ครับ
เล่นกันสนุกมาก ครับ ลูกนี้สุสุริบุญยืนครับตีมาแต่ว่าติดบล็อกของทางศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีฉีกมาโอ้โหตัดสินใจดีครับคือถ้าเกิดว่าตีเหมือนเดิมแล้วนี่อาจจะติดบล็อกครับก็ตัดสินใจฉีกออกมาอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ
ครับ นี่ครับกมลพรสุขมากครับ
ยังนำอยู่นะครับตอนนี้ทางไซโจเดนกินครนนท์โอ้โห ต้องเอาข้ามมาก่อนนะครับเอาฟรีบอลมาก่อนแล้วก็เล่นจังหวะ2เลยครับแล้วหลอกสวยมากอลิสายอดพินิจครับผู้เล่นตัวรับอิสระเนี่ย เห็นนะครับแต่ว่าไม่ทันครับดูครับ โอ้โหกุลภาตาดีจริงๆ
ครับจุดตรงนั้นจุดว่างๆเล่นไป 11-7 ครับ
ครับเอาครับลูกนี้ต้อง จัดทิพย์ข้ามแต่ว่าไม่ทันนะครับ ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
สวัสดีครับนี่ตัวรูปร่างไม่สูงครับหมายเลข6กติกาแก้วพินนี่ครับแต่บล็อกได้ 12-7 แล้วครับขยับไปเรื่อยๆนะครับไซโจเดกินครนนทบุรี
5 คะแนนแล้วนะครับนำอยู่ในตอนนี้ทาง ไซโจเดนกินครนนทบุรีนะครับแล้วก็ ขึ้นมาตีครั้งหนึ่งอลิสายังรับเยี่ยมนะครับตรงนี้จาก3 เมตรหยอดมานะครับยังลงไปช่วยกันได้ทันครับกุลภา โอ้โหโดนสวนเลยครับวันนี้ นี่ครับธนาพรมั่นใจแล้วนะครับในตอนนี้ทีมวัยรุ่นครับ
ครับ
โอ้โห
คะแนนไปที่ 13-7 นี่ทำให้ทางด้านฮิรันกระต่ายทองครับ ผู้ฝึกสอนของทางศรีสะเกษนี่ต้องเรียกเวลานอกแล้วครับ ไปถึงกลางเซตนี่คะแนนห่างกันถึง6คะแนนแล้วนะครับ ยังไม่ถึงช่วงเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ทางโค้ชศรีสะเกษต้องเรียกเวลานอกมาพักเกมไว้ซะก่อนครับ
ครับ คือถ้าปล่อยให้ทางไซโจเดนกิ ทำคะแนนหนีไปอย่างนี้ตลอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ไม่ทันนะครับ
ครับ
ดังนั้นต้องพยายามดึงคะแนนให้มันสะดุดตรงมานิดหนึ่งแต่มาดูนะครับว่าการเรียกเวลานอกครั้งนี้ของทางคุณฮิรันกระต่ายทองนี่จะมีผลไปถึง เกมของทางไซโจเดนกินครนนทบุรีหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็เอามือเซตตัวจริงลงมาแล้วนะครับทางด้านศรีสะเกษแต่ก็ยังสถานการณ์ก็ยังตามหลังอยู่นะครับ
เสิร์ฟเสียครับสวัสดีบุญยืน <laughs> วันนี้ต้องออกแรงมากเป็นพิเศษครับ
ครับ
ตีหัวเสาเนี่ย
วันนี้ก็มาอยู่ในแดนหลังแล้วครับก็เป็นกติกาแก้วพินนะครับจะมาอยู่แดนหน้าให้ไซโจเดกิ
โอ้โหแต่ว่าศรีสะเกษเองก็ เหมือนกับโยนคะแนนคืนไปให้กับทางไซโจเดนกิเลยนะครับ
ครับ 14-8 ครับไซโจเดนกินครนนทบุรี
มาดูนะครับว่าคะแนนจะขยับหรือเปล่าครับไปมาต้องคืนบอลอีกครับฟรีบอลครับแล้วจิ้มข้ามมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ เล่นยากครับเพราะจังหวะที่เซตมาเนี่ยเซตมาในใกล้เน็ตมากนะครับแล้วบอลนั้นเลยเน็ตไปนิดเดียวครับดังนั้นตัวที่จะขึ้นไปเล่นบอลเร็วเนี่ยไม่กล้าเล่นนะครับเพราะกลัวไปเลยไปตีติดเน็ตเปล่านะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ทำได้สวยครับไหลหลังมา คือดูเหมือนว่าทางไซโจเดนกินครนนทบุรีเนี่ยจะเล่นบอลไหลหลังได้ดีกว่านะครับ
ครับ
ไหลหลังก็หัวเสาเนี่ยจะถือว่าเป็นบอลหลักเลยนะครับ
15-9 ครับไซโจเดกินำ
สวนมาเหมือนกันนะครับ ทางศรีสะเกษขวัญจิรายุทธไกรครับตรงนี้ตีได้ดี10-5นะครับตามหลังอยู่ศรีสะเกษ ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตีแต่ว่าติดครับกติกา ต้องขอข้ามมาก่อนครับเปียมาศอ้าวแม่ธัญรักษ์ครับ โอ้โหนี่พยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยครับแต่ว่า ในจังหวะที่พุ่งเข้าไปรับบอลนะมีเสือสุรีอีกคนหนึ่งครับที่เข้าไปเล่นเหมือนกัน
ครับจังหวะก็ยังไม่ค่อยเต็มที่ครับไม่ประสานงาน11-15 ครับตอนนี้ ยังเป็นธนาพรทีสุกะครับตีเก็บคะแนนให้ทีม ไซโจเดนกินครนนทบุรีนำ16-11 นะครับแล้วก็ เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่ 2ที่ทางทีมเยือนไซโจเดนกินครนนทบุรียังได้เปรียบอยู่
ครับ
ถึง5คะแนนครับ
เจอกันล่าสุดนะครับเมื่อวันที่3พฤศจิกายนนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่บ้านของไซโจเดนกินครนนทบุรีนะครับเล่นกันที่ ห้อง MCC Hall The Mall งามวงวานนะครับก็ปรากฏว่าทางไซโจเดนกินครนนทบุรีนั้นชนะไป 3-0 เซตนะครับ 25-21 25-20 นะครับแล้วก็ 25-14 นะครับ แล้วก็เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือบ้านใครบ้านมันนะครับเจอกัน เล่นกันที่ศรีสะเกษเนี่ยศรีสะเกษนั้นก็ ในนามของศรีสะเกษนารานะครับ ชนะไซโจเดนกินครนนทบุรีไปนะครับ 3-0 เซตเหมือนกันครับ 25-19 แล้วก็ 25-21 แล้วก็ 28-26 นะครับส่วนเล่นกันที่บ้านของไซโจเดนกินครนนทบุรีนะครับที่ เดอะมอลล์นะครับ ปรากฏว่าไซโจเดนกินครนนทบุรีนั้นชนะไปนะครับ 3-1 เซต 25-22 25-18 22-25 นะครับแล้วก็ 27-25
ครับ
นั้น เหมือนกับบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้เนี่ย
ยังดูสูสีนะครับจากฤดูกาลที่แล้ว
ตอนนี้ต้องหันมาเล่นบอลเร็วแล้วนะครับคือถ้าเกิดว่าเล่นบอลหัวเสาบอลหลักหัวเสาแล้วเนี่ยไม่ได้ผลครับ ทางศรีสะเกษ
ครับก็ต้องให้บอลหลากหลายขึ้นนะครับทางน้องยุ้ยมนพรสุขมาก ขวัญจิราเสิร์ฟครับ12-16
ลูกนี้ตีเสียไปเองนะครับธนาพรทีสุกะ ตีและล้นออกข้างนะครับ13-16 ครับคะแนนบีบเข้ามาแล้วนะครับในตอนนี้ศรีสะเกษครับ
ครับไซโจเดกินครนนทบุรีก็จะเสียคะแนนอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะครับโดนไล่มาแล้วครับ
ขวัญจิราเสิร์ฟมาสุนทรีรับบอลแรกได้ขึ้นมาตีติดบล็อกครับ ตัวรองนี่สำคัญแล้วนะครับในตอนนี้นี่ครับคือบอลวัยรุ่นนะครับคือเอาแต่แรงอย่างเดียวครับ ต้องเรียกเวลานอกเลยครับ
เหลือ
ทางคุณธนกิจอินเรียง
จาก6คะแนนเหลือแค่2คะแนนแล้วนะครับทางด้านไซโจเดนกินครนนทบุรี แต่ว่าพอเรียกเวลานอกมาทางไซโจเดนกิ นครนนทบุรีนี่พอกลับไปลงสนามนี่ก็ รูปเกมหรือการเล่นแท็กติกอะไรอาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะได้ รับการมาติวเข้มทางด้านริมสนามนะครับ ได้ทั้งสถาพรเดชสิริแล้วก็ ธนกิจอินเลี้ยงเนี่ยครับ เป็นทีมที่เล่นด้วยกันมานานนะครับสำหรับทีม จากนครนนทบุรีทีมนี้ครับ ขณะที่ศรีสะเกษเจ้าถิ่นนี่ก็จะเป็นทีมที่นักตบประสบการณ์สูง หลายๆคนครับอยู่ในทีมนี้ครับ
แต่มาเหมือนกับมาคนละทิศทาง
ครับ
เอาละครับเกมของศรีสะเกษดูดีขึ้นครับปิยมาศ มาเลยครับปิยมาศค่อยจะโปะนะครับ
นี่ครับ
ไปเยี่ยมมากครับ
ยังไว้ใจได้อยู่ครับ เปลี่ยนมือเซตลงมาครับ พรพันธ์เกิดปราดลงมาครับหมายเลข5มือเซตทีมชาติครับคนนี้
เป็นมือสองนะครับตรงนี้ เกม อย่างน้อยก็ยังมีคะแนนขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับสำหรับ ทั้งคู่เนี่ยครับ พรพันธ์เกิดปราดบาดเจ็บตั้งแต่นัดชิงกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยที่ผ่านมาครับ 17-15 ครับ
เอ้า ตรงนี้บอลพลิกลงมาพอดีครับแต่ว่ายังรับได้ทันขึ้นมาตีแต่ว่าบล็อกยังช่วยครับเซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้รอจังหวะ2สวยมากครับ เดี๋ยวดูครับใครเป็นคนเซต
นฤมลขานันท์ครับ
โอ้โหนรบลขานนันนะครับตรงนี้หลอกเหมือนขึ้นว่า จะไปเซตให้เพื่อนเนี่ยปรากฏว่า เล่นบอลจังหวะ2 เลยครับ
ครับ
กติกาแก้วพินเนี่ยเห็นนะครับแต่ว่าไม่ทัน ตีลงครับตรงนี้ ธนาพรทีสุกะ
เหลือนำ2คะแนนนี่ก็ต้องรักษาให้ ได้นานที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าขยับหนีไปได้ก็ต้องหนีครับสำหรับทีมจากนครนนทบุรี
กดดันมากๆแล้วนี่ต้องพยายาม เอาตัวรอดให้ได้เลยครับ คือทีมวัยรุ่นเนี่ยพอถูกกดดันหนักๆแล้วบางทีเนี่ยบางทีเป๋นะครับ
ครับ
บางทีผิดพลาดง่ายๆเลย เอาครับห่างเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับ คืนมาลูกนี้โอ้โหตีแรงมากครับเต็มๆเลยครับอีกครั้งหนึ่ง ให้สวัสดี ตีบอลโค้งหัวเสานะครับเยี่ยมมาก
ลูกนี้ตั้งแต่บอล ตีบอลสั้นจังหวะแรกแล้วครับ อัดเข้าไปเต็มๆครับสำหรับวาสนาสว่างศรี แต่ก็ยังกระดอนมาได้ให้สุรัตน์สวัสดีนะครับ ตีหัวเสาเป็นคะแนนให้ไซโจเดจินครนนทบุรีนำไป 19-17 ครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้เป็นลูกฟาวล์นะครับ ตีแล้วเข้าใจว่าน่าจะไปถูกเน็ตนะครับน่าจะเป็นฟาวล์เน็ตก็เลยเป็นกลายเป็นคะแนนของทางศรีสะเกษไปนะครับ
เป็นคะแนนสีสัก ต้องเป็น 18-19 แล้วครับตอนนี้
ครับ แต่ว่าก็ไม่ยอมครับโอ้โหนี่ครับคะแนน19มาแล้วครับ เอาบางออนวรรณประภานะครับน้องสาวนะครับของ สมพรลงมาเล่นครับ
ครับ เป็น20-17ครับ
บางออนเสิร์ฟมาเดี๋ยวต้องเช็คคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับในตอนนี้เรากำลังเช็คอยู่นะครับ
ครับ
ครับขึ้นมาต้องฟรีบอลข้ามมาเอาโอ้ยดูครับเสียคะแนนง่ายๆครับศรีสะเกษโอ้โหสุนิสาศรีนวลครับ
แม่แล้วช่วงปลายเซตและเซตที่2เลยนะครับเป็น 21-18 แล้วนะครับตอนนี้ เสิร์ฟต่อครับ
บังออนเสิร์ฟต่อนะครับลูกนี้ ไหลหลังมาตีแต่ว่าโอ้โหรับลำบากหน่อยครับ แก้ตัวได้สำเร็จครับสุนิสาศรีนวลตีใส่ธนาพรศิสุกะนี่นะครับ นะครับคะแนนตอนนี้นะครับ 20-19 นะครับ
ยังไม่ห่างกันนะครับ
ต้องฟรีบอลเลยนี่ เน็ตไหลขึ้นมาตีเบาๆเอาเลยครับตอนนี้ กันกีฬายุทธไกรครับ ตีไม่แรงครับแต่ว่าตีมาจังหวะที่ ผู้เล่นของทางไซโจเดนกินั้น ขยับไปไม่ถึงครับ20เท่ากัน
ดูนะครับช่วงปลายเซตที่2
เสิร์ฟลึกครับลูกนี้บอลออกหลังไป สุนิสาศรีนวล
ครับ ไซโจเดนจิ นครนนทบุรีชิงความได้เปรียบกันครับ หยับนำก่อน1คะแนนครับ 21-20 แล้วจะได้เสิร์ฟครับ
ดูครับจะทำได้หรือเปล่าลูกนี้อ้าวครับโอ้ ยังไม่ยอมให้แม่ ทิ้งห่างเป็น2คะแนนครับคะแนนไล่เข้ามาเลยครับ21เท่ากัน
ครับ ต้องดูลูกนี้ครับใครจะได้คะแนนที่22ก่อนกันครับ
บีบแล้ว
21-21ครับ
ครับบีบแล้วนะครับในตอนนี้ เซตขึ้นมาตีโอ้โหอลิสาพยายามพุ่งสุดตัวเลยครับแต่ว่าตัวมันสั้นไปนิดหนึ่ง22-21ครับไซโจเดนกินำนะครับ
ครับ คะแนนปลายเซต2ได้เปรียบนะครับทีมเยือนตอนนี้
น้องผู้นะครับลงมาเสิร์ฟ ตรงนี้ไหลหลังมาตีมาแต่ว่ายังรับได้ครับต้อง under ยกสูง3เมตร ต้องฟรีบอลไปก่อนครับจะเล่นเร็วหรือเปล่าเล่นบอลเร็วครับแล้วทำได้ครับ22เท่ากันครับ
ทุกลูกนี่คะแนนสำคัญทั้งนั้นครับ อีกแค่3คะแนนครับ
ไม่รู้ว่าจะออกมาถึง ต้องดิวกันหรือเปล่านะครับเซตนี้ ผ่อนพันยกขึ้นมาตีซ้ายครับแต่ว่ายังรับเอาไว้ได้ครับธัญรักษ์อีกครั้งหนึ่งนุ้ยยอดมาติดครับ แต่ว่าต้องฟรีบอลข้ามมาธัญรักษ์ยังรับขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยครับพูดลงมายังเหนียวครับศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งสวนกลับมาครับ พรพันธ์ มือซ้ายแล้วลงดีด้วยครับโอ้โหธนาพร ตีเป็นลง
ครับ แล้วมาลงในช่วงท้ายๆนี่นะครับ ให้ทีมได้เปรียบ แล้วก็เป็นเวลาการขอเวลานอกครั้งที่2ครั้งสุดท้ายของทางด้านเจ้าถิ่นนะครับ ศรีสะเกษ BC ต้องเรียกเวลานอกนะครับหลังจากที่ทีมตามอยู่ 22-21 นะครับสถาพรเดชศิริครับ มาเน้นให้ทาง หมายเลข14นี่ครับบังออนเวทวรรณประภานะครับเน้นเรื่องบล็อกหน่อยละครับ เพราะในบอลต่อไปนี่ทาง ไซโจเดกินครนนทบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
ครับ
แล้วก็จะ เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็ต้องมาเน้นในเรื่องบล็อกหน่อยครับ ก็อยู่ที่ว่าทางศรีสะเกษนะครับ ที่จะเป็นฝ่ายรับบอลเสิร์ฟนี่จะทำเกมรุกได้ดีมากน้อยแค่ไหน สำคัญครับคะแนนต่อไปนี้ครับ
ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับ ไซโจเดนกิเนี่ยเล่นเหมือนกับอดีตทีมชาติเลย
ครับ
ครับมาดูครับโอ้โหดูแต่ว่ายังรับได้ครับธัญรักษ์เหลือละแล้วโดนสวนเลยครับโอ้โห ลูกนี้ตัดสินใจดีมากครับโอ้โหตัดสินใจเยี่ยมมากครับ
ครับขึ้นแท่นแล้วครับ ได้คะแนนทีมเสิร์ฟนะครับทีมไซโจเดกิเป็นฝ่ายเสิร์ฟได้คะแนน 24-22 ครับ
จะเสิร์ฟกดดันหรือเปล่านะครับ เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟลึกครับนี่ยังดีครับที่นำอยู่2คะแนนนะครับโอ้ถ้านำอยู่คะแนนเดียวแล้วลูกนี้เนี่ยกดดันตัวเองเลยครับเสิร์ฟ
ครับ ใช่ครับ
23-24 ครับศรีสะเกษไล่กันมาแล้วนะครับแล้วก็ ต้องเรียกเวลานอกครับในตอนนี้
นี่ครับ ถึงจะ นำอยู่ใกล้จะถึงเส้นชัย 24-23 เนี่ยครับไซโจเดนกิแต่ก็ ไม่ประมาทครับต้องขอเวลานอกเรียก ครั้งสุดท้ายเนี่ยครับไว้เป็นบอลสุดท้ายแต่บอลนี้นะครับ จะเป็นฝ่ายรุกแล้วครับทางด้านไซโจเดนกินครนนทบุรี
ครับ
เป็นฝ่ายรับบอลเสิร์ฟครับ
บอลแรกนี่ต้องแม่นจริงๆนะครับต้องเข้านะครับบอลแรกเข้าแล้วเนี่ยตัวเซตก็จะเล่นง่ายครับขึ้นอยู่กับพรตอนนี้ขึ้นอยู่กับพรพันธ์เกิดปราดแล้วนะครับว่าจะเซตยังไงครับ
ครับ ครับ
ครับมาดูครับบอลแรกปฏิลาเสิร์ฟมาบอลแรกโอเคครับพรพันธ์เสิร์ฟเซตขึ้นมาแล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้โหไปตีเข้ามือของทางสุนิสาศรีนวลพอดีเลยครับโอ้โห
ยืนประกบคู่
บางออนวรรณภา
นะ
24 เท่ากันนะครับ ปัจจิลาเสิร์ฟต่อครับบางออนรับได้นะครับเซตขึ้นมาดูนี้ตีไม่แรงแต่ว่าเอาครับต้องแก้ลูกนี้ตีแต่ว่าโอ้ยบล็อกเหมือนกันครับ ยังเยี่ยมครับ
มา
ธนาพรทีสุกะ
ตีมือเลยครับดูครับบล็อกคู่กับคาริน่าเลยครับ <laughs> ธนาพรนี่ ตีมือดีใจเลยครับ ครับ ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับ เปลี่ยนมือให้ เปลี่ยนตัวเสิร์ฟนะครับนี่ครับ รุจิราอุกาสีครับ เยาวชนทีมชาติลงมาเสิร์ฟเลยครับ
ลงมาจะเสิร์ฟยังไงครับรุจิราอุกาศรี เสิร์ฟมาบอลแรกโอเคเลยครับเล่นบอลเร็วแต่ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับลูกนี้เซตมาลูกนี้ขึ้นมาตีแต่ยังติดบล็อกครับรุจิรายังรับเอาไว้ได้ยกขึ้นมาสูงๆลูกนี้ต้องเคาะข้ามมาก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจครับ อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีแต่ว่ายังได้ครับโอ้โหเหนียวจริงๆครับ ฟรีบอลไปให้ครับอีกครั้งหนึ่งลูกนี้เล่นบอลเร็วขึ้นมาตีก็ยังรับได้แล้วโดนแล้วโดนเลยครับโอ้โห25-24ครับโอ้โหพลิกสถานการณ์กลับมาได้ นี่มาเจอความคล่องตัวนะครับของผู้เล่นทางไซโจเดนกิครับซึ่งมีความคล่องตัวมากกว่า
ครับ นี่ครับ คือก่อนหน้านี้นี่เป็นรองเลยนะครับ งัดบอลขึ้นมาเล่นหลายๆครั้งนะครับบอลจะตายแล้วก็ เป็นฝ่ายที่ กลับมาทำเกมได้ดีกว่าแล้วก็พลิกเอาชนะไปได้ในเซตนี้ครับด้วยคะแนนที่ 26-24 ครับสนุกครับตอนนี้ไซโจเดกินครนนทบุรีนำไปแล้วครับ 2-0 เซต
ครับรอพักชมโฆษณากันนิดหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดต่อครับ